สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมคนชอบเหรียญ และ FC ทุกคนทุกท่าน สำหรับ ผู้ที่ ชอบเหรียญและหาเหรียญขายเป็นรายได้เสริม ติดตามช่องสมาคมชาแนลคลิปนี้ เป็นประโยชน์ แน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อนๆ จะไม่พลาดข้อมูล เหรียญจากทางช่อง และเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง สมาคมชาแนล ทำคลิปต่อไป วันนี้จะมาแนะนำเหรียญที่ทางร้านและทางช่อง ประกาศรับซื้อ เหรียญแรกนะครับ เหรียญนี้ปีพ.ศ. 2552 นะครับ ก็มีร้าน บางร้าน ประกาศรับซื้อ นะครับเหรียญนี้เรียกว่าชายเสื้อแหว่ง ประกาศรับซื้อเหรียญละ ผ่านการใช้เหรียญละ50 บาท ครับเหรียญนี้ก็เช่นกัน ร้านเดียวกันนี่แหละนะครับประกาศรับซื้ออันนี้ ตัวหนังสือแตก ปีพ.ศ. 2549 เนื้อเกินตรงสลา ประกาศรับซื้อเหรียญละ50 บาทราคา ผ่านการใช้ ส่งรูปไปประเมินราคา ก็อ่านนะครับ ก็อ่าน แต่ผมไม่ได้ขายเนื่องจาก เขาว่าเหรียญผมผ่านการใช้ เขาก็บอกว่าผ่านการใช้ ราคาต่ำสุดเหรียญละ50 บาท 50 บาทผมก็ขายผมไม่ได้หวังว่าจะขายเหรียญละ100 200หรอก นะครับผมก็เป็นคนที่ชอบเหรียญ หาเหรียญมาคัด แล้วก็ ขาย เป็นรายได้เสริม ค่าน้ำค่าไฟ ในครอบครัว แต่มาเจออย่างนี้ก็ เสียความรู้สึกนะครับ2 ปี ที่ผ่านมา ปี2 ปีนี่แหละนะครับไม่รู้ปัจจุบันนี้เขายังรับซื้ออยู่หรือเปล่านะครับ ก็ไม่ทราบไม่ได้สนใจแล้ว นะครับ ครับนี่ก็คือ ช่องสมาคมชาแนลนะครับพูดจากใจจริงคน ทำอาชีพ หาเหรียญขายเพื่อเป็นรายได้เสริม ไม่ได้มีเจตนาทำให้ช่องใดช่องหนึ่งมีความเสียหายนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ